สีเขียวสวยมากรถเขา ไปด้วย ตามลูกพี่ใหญ่ไปลูกพี่ใหญ่สีเขียวสวยมาก อ่ะจัดไป ตามไป <laughs> ตามลูกพี่เขียวไปเลยพี่เขียวสีเขียวแป้นดีจังเลย ลูกพี่ใหญ่สีเขียวแป้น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 ยาวไปเลยเครื่องแรง <laughs> สีเขียวสวยมาก เอาอย่านะป้ายแดง ชนก้นนะป้ายแดงชนก้นอย่างเดียวมาใกล้กัน